สวัสดีครับ สวัสดีโซโนเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับร้านนรัญศักดิ์นะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่อ่ายี่สิบเจ็ดนะครับ สินค้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ สินค้ายามบ่ายๆนะครับ วันนี้นะครับ อ่า ดีเทคนะครับ สามพันหก ไอ นะครับ มาแล้วนะครับหนึ่งแท่นนะครับ ใครที่อ่ากำลังมองหานะครับ รีบตัดสินใจนะครับ วันนั้นนะครับลงเคยลงไปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่ถึง สิบ นาทีไปนะครับ วันนี้ก็มาชมนะครับ สภาพสวยงามมากนะครับ แท่นนี้ก็ราคาอยู่ที่แท่นละ สองหมื่น นะครับ สนใจถ้าเข้ามาได้นะครับ สภาพสวยสวยจริงนะครับ ตัวนี้ก็ต่อสายไปเรียบร้อยนะครับ ระบบก็เช่นกันนะครับ สิบแปดขั้นละสามขั้นละสี่สบายนะครับ ราคาก็อยู่ที่ สองหมื่นบาทนะครับ สนใจตัวเข้ามาสอบถามได้ หรือมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เอามาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับก็รีบตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวไม่ทันเพื่อนนะครับ มาแล้วนะครับ วันนี้หนึ่งแท่นสภาพสวยงามมากนะครับ เดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับ ดูข้างใน นี่ครับสติกเกอร์นะครับ ยังไม่ขาดนะครับ เดิมๆนะครับ ทั้งสองแท่นสภาพสวยนะครับ สนใจถ้าเข้ามาได้นะครับ มีทั้งหมดอยู่แท่นเดียวนะครับ เบ็ดเสร็จนะครับ ดี สามหก นะครับ มีแท่นนี้แท่นเดียวนะครับ แท่นสุดท้ายนะครับท่านไหนสนใจก็รีบตัดสินใจนะครับ ราคา สองหมื่น บาท สินค้าอยู่จังหวัดปทุมนะครับปทุมธานีนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับ หรือ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่ว่าจะเป็นภาคไหนนะครับ ก็ส่งได้ทั่วไทยนะครับสำหรับสินค้านะครับ มีตัวตนแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เลขบัญชีนะครับ ก็จะเป็น ชื่อนรัญศักดิ์นะครับทักเข้ามาได้นะครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับ เช็คเครดิตก็โน้นได้นะครับ มีตัวตนแน่นอนนะครับ มีตัวตนแน่นอนนะครับ อ่ามาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับว่า เอ่อ เป็นไงบ้างนะครับ เคยรีวิวไปแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ ไม่ถึงสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้กัน บ้างนะครับว่า จะอยู่นานแค่ไหนนะครับ มาลองดูบ้างนะครับว่าเอ่ออยู่นานไหมนะครับท่านนี้นะครับ โทรมาสายจนนะครับหลายสายนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ขับเบสนะครับอ่าเดี๋ยวผมออนเครื่องก่อนนะ เนี่ยไฟติดนะครับ ผมเล่นอ่า โมโนนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ จะเร่งวอลลุ่มเดียวนะครับผมกดโมโนนะครับ อ่าลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับ กดโมโนนะครับมันจะหมุนวอลลุ่มได้หนึ่งตัวนะครับ อ่าลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ อ่าสนใจตัวเข้ามาสอบถามได้นะครับ สินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานี คลองสามคลองหลวงนะครับเบอร์โทรติดต่อผมเลยนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้าที่ร้านนรัญศักดิ์ทัดซาวสินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับสวยๆนะครับเดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับฝากพี่ๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวมีสินค้าอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆนะครับฝากพี่ๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็จะได้เห็นสินค้าไวกว่าเพื่อนนะครับก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับไว้เจอในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม หน้าใสๆนะครับสายปิ้งเลยนะครับหน้านะครับยังขาวๆอยู่ เงาเงาอยู่นะครับนะครับความเงานะครับนะครับ ยังมีความเงาอยู่นะครับสวยกิ๊กนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้